สวัสดีครับ HydroNeo เรามีฟีเจอร์ใหม่ที่ชื่อว่า Microclimate เพียงหนึ่งเซนเซอร์สามารถวัดค่าได้ถึง สาม ค่า นั่นคืออุณหภูมิในอากาศ ความชื้นในอากาศ และที่สำคัญสามารถวัดความเข้มแสงในบริเวณฟาร์มของเราได้อีกด้วย อืม แล้วค่าเหล่านี้มันสำคัญอย่างไร ค่าเหล่านี้ส่งผลต่อน้ำซึ่งสัมพันธ์กับการสังเคราะห์ด้วยแสงของแพลงก์ตอนพืช และค่าออกซิเจนละลายในน้ำทำให้เรารู้และสามารถเตรียมการรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ เราสามารถดูข้อมูลได้บนแอปพลิเคชันของ HydroNeo ที่มีทั้งแบบตารางและกราฟที่อ่านง่าย เข้าใจได้ทันที ได้เห็นแนวโน้มของข้อมูลทำให้เรานั้นเตรียมการได้อย่างมีประสิทธิภาพ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้